สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าจะนำเสนอนะคะ แว่นเลนส์โพลาไรซ์นะคะ ตัดแสงนะคะ ตัวนี้ราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะมีเลนส์สีชานะคะ และตัวนี้เลนส์สีดำค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเลนส์ออโต้นะคะ จะมี ราคาที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เลนส์สีชาค่ะ เลนส์สีชาและเลนส์สีดำนะคะ จะเหมาะสำหรับมีแดดนะคะ หรือว่าจะใส่ขับรถก็ได้หรือใส่ออกหมายก็ได้นะคะ เวลามีแดดก็จะมองได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเลนส์สีดำค่ะ ต้องมีแดดนะคะ ถึงจะมองได้ดีนะคะ อันนี้ ย่อมเยาวมาก 100 บาทนะคะ ไม่รวมส่งค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเลนส์ออโต้ค่ะ ออโต้นี้จะตัดแสงแบบครอบคลุมนะคะ ทั้งมีแดดและไม่มีแดดนะคะ ตัวนี้ จะอยู่อย่างเงี้ยจะดูใสๆนะคะพอออกแดดแล้วจะเป็นเทาดำเองโดยอัตโนมัตินะคะสำหรับตัวนี้มีแดดหรือไม่มีแดดก็ได้นะคะ150 บาทยังไม่รวมส่งนะคะ สนใจก็ทักมาถามได้สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอนานค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ สนใจก็ทักมาได้เลย อันนี้แบบย่อมเยาจ้ะ ขอบคุณค่ะ